เพียงไม่ กี่วันหลังจากกล่าวคำอำลา
Just days after saying farewell.
หมีแพนด้าก็อาจกลับไปที่สหรัฐในเร็วๆนี้ ในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ที่มื้ออาหารค่ำกับผู้นำทางธุรกิจในซานฟรานซิสโกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนสีจิ้นผิงกล่าวว่า จีนพร้อมสานต่อความร่วมมือกับสหรัฐในด้านการอนุรักษ์แพนด้า โดยเรียกพวกหมีว่าเป็นทูตแห่งมิตรภาพ เขากล่าวต่อว่าได้รับแจ้งว่าชาวแคลิฟอร์เนียตั้งตารอที่จะต้อนรับแพนด้ากลับมา โดยบอกเป็นนัยว่าหมีตัวถัดๆไปอาจจะไปอยู่ที่สวนสัตว์ของรัฐซานดิเอโก โครงการให้ยืมแพนด้าของปักกิ่งถือเป็นรูปแบบหนึ่งทางการทูตมายาวนาน จีนให้ประเทศที่เป็นมิตรยืมหมีเหล่านี้เป็นระยะเวลาหนึ่ง และจะระงับให้ยืมเพื่อเป็นการลงโทษหากต่อต้านปักกิ่ง แพนด้าสามตัวในสวนสัตว์แห่งชาติของสหรัฐกลับไปที่จีนเมื่อสัปดาห์ก่อน หลังจากที่ปักกิ่งยังคงนิ่งเฉยในการต่อสัญญาแพนด้า ซึ่งจะสิ้นสุดต้นเดือนธันวาคมนี้ ซานดิเอโกกล่าวอำลาแพนด้าที่กลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขณะที่หมีในสวนสัตว์เมมฟิส รัฐเทนเนสซีกลับประเทศจีนในปีนี้ ตอนนี้เหลือเพียงสี่ตัวในสหรัฐ แต่ก็คาดว่าหมีเหล่านั้นจะออกจากสวนสัตว์แอตแลนตาเช่นกัน เมื่อสัญญาการยืมหมดในปลายปีหน้า